สวัสดีค่ะ วันนี้หนูสิพาพี่มากินไอติมเจ้าดังเจ้าเด่นในอันนั้นนะคะ อยู่แถวบ้านหนูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หนูสิซื้อใส่หม้อเลยค่ะ กินธรรมดาบ่ได้หน่อย ให้เราใส่หม้อ เอาใส่ขนมปังด้วยค่ะ ใส่ขนมปังสองอันแล้วก็ใส่หม้อเนี่ย เข้าใจอยู่ป่ะ จะไม่ให้เห็นทีพอด อันนี้มันเห็นยี่ห้อ เนี่ยค่ะ ไอติมสำหรับครีเอเตอร์ต้องแบบนี้ค่ะ เฮ็ดหยังเวอร์ๆ บอกแล้ว นี่ค่ะ ไอติมรสหยังคะนี่
กะทิสดกับกะทิสด
ต้องมานี่ ทีนี้
กับช็อกโกแลต
ไอติมเป็นกะทิสดกับช็อกโกแลตอยู่รวมกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ใส่ขนมปังลงไปข้างๆ นะพี่เนาะ เอ้ยยะ นี่ค่ะ เราขายดีหรือไก่สิเบิดละพี่ เราขายแถวนี้เราคุ้มเบิด ครอบคลุมมันนะค่ะ ครอบคลุมการขาย ขายดีกว่าหมู่ ผู้ใดคนแถวเราเสือโกกต้องฮู้จักเพิ่นดีๆ หล่อกว่าหมู่ เด็กน้อยนี่กรี๊ดสลบเลย แต่ละมานี่กรี๊ดอย่างเดียว พ่อใหญ่ละเขาเอิ้นมา อันลูกค้าเจ้าสิเอิ้นมาจังไหน ไอติมพ่อใหญ่ละเขาสิว่าคือข่อยนี่แม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ว่าใครเอิ้นอันอ้ายๆ บ่
บ่ครับ
ใส่แนมไปในหันเลยค่ะ
เอิ้นแต่พ่อใหญ่ บ่ เอิ้นแต่พ่อใหญ่เนี่ย เอิ้นพ่อใหญ่ละเนี่ยครับ
อันเนี้ยค่ะ
ถั่วเลยครับ
ถั่วก็ใส่ค่ะ นมก็ใส่ ใส่หมดทุกอย่าง
ครับผม
อ่ะ ป้าเอามาถือ เดี๋ยวมาจะไอ้นั่นไง จะถือไอติมมาใส่ถ้วย ใส่กะละมัง ใส่อันเนี้ย เออ ให้ชิมยี่ห้อ เดี๋ยวเขาสิ จักบาทคะนี่
ครับ 20 บาทครับ
กะละมังนี่จักบาทคะ ฮะ
20 บาทครับ
กะละมังนี่เบิดใน 20 บาท ป้าดโถ อู้ อลังการมากเลย เดี๋ยวเราให้ VIP เลย เอาอีกถ้วยหนึ่งใส่ทำแบบธรรมดาของป้าเขา โอเค ป้าเท่านี้แหละเนี่ยค่ะ 40 บาท อยู่ที่เหล่าเสือโก้ง จังหวัดอุบลราชธานี โดยพ่อใหญ่ละ